สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับเจอกันในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงิน แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผม วันนี้ก็เจอกันวันจันทร์ที่ 5 ตุลานะครับในปี 63 นี้นะครับ ครับผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับขอโปรโมทสถาบันตักกศิลาหรือ มูลนิธิตักกศิลานะครับเป็นจุดศูนย์รวมการศึกษาด้านโหราศาสตร์ต่างๆด้านการพยากรณ์แล้วก็มีหลากหลายศาสตร์หลากหลายแขนงและหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีการทำบุญทำกุศลต่างๆนานานะครับอุทิศต่อสังคมนะครับแมนอยู่ ในส่วนของมูลนิธินะครับตักกศิลาเหมือนกันนะครับผม ทางสถาบันของเราก็อยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณแล้วก็อยู่ กึ่งกลางระหว่าง สถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณนะครับอยู่ห่างจากสถานีรถไฟฟ้าช้างเอราวัณเดินย้อนกลับมาประมาณ100 เมตรติดถนนใหญ่เลยนะครับผม นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่อยากจะติดต่อสอบถามมาอยากเรียนรู้ศาสตร์ต่างๆนะครับว่าในช่วงนี้เปิดคอร์สสอนอะไรบ้างนะครับผมณวันนี้ผมก็ เปิดคอร์สสอนฟรีไปแล้วก็ใครอยากสนใจก็ยังมาทันนะครับวันอาทิตย์ ที่ 11 นะครับวันที่ 11 ตุลานี้นะครับก็ยังเปิดคอร์สฟรีเช่นเคยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ ติดต่อสอบถามมาใต้คลิปนี้นะครับคือเบอร์โทรของสถาบันตักกศิลาของเราหรือไม่ก็ นะครับเบอร์โทรของผมนะครับ 063-629-7451 นะครับในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานขั้นพื้นฐานครับในระยะเวลาการเรียน1เดือนนะครับ1เดือนเวลา 10 โมงถึงเที่ยงนะครับผม โดยผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาเป็นผู้สอนนะครับโดยมีท่านอาจารย์ยาเป็นผู้อำนวยการสถาบันของเรานะครับผมมาเข้าเรื่องกันศาสตร์ราหู พารวยนะครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นกับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับมี4ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามานะครับ ก็คือดาวพุธนะครับ ดาวแห่งการพาณิชย์นะครับดาวแห่งคำพูดดาวแห่งการสื่อสารในโลกออนไลน์ดาวแห่งการของกงของกินนี่ครับต้องเป็นเลขนี้นะครับ อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารนะครับอันนี้เป็นเทพแห่งสงครามนักรบเทพแห่งการต่อสู้เทพแห่งการขยันนะครับอันนี้ก็คือ อย่างเช่นนักกีฬาต้องมีตัวเลขตัวนี้นะครับในเบอร์โทรแล้วก็อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับ ดาวแห่งการเงินและความรักดาวแห่งของสวยๆงามๆเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ อย่างครีมเคิร์ม กันหน่งกันแดดกันผิวนะครับอันนี้ก็อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์นะครับเป็นดวงดาวที่ดื้อนิดนึง อาจจะเป็นดวงดาวที่ทำงานเกี่ยวกับพืชโซเลขก็ขาย เกี่ยวกับสุขภัณฑ์ด้าน การเพาะปลูกต้นไม้นะครับการเดินท่งเดินที่นะครับพวกนี้ทำงานเกี่ยวกับพวก เขาเรียกติดดินอย่างอาทิเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนัน พวกอบตเนี่ยต้องมีตัวเลขตัวนี้นะครับผมจับ4ดวงดาวตรงนี้เช่นเคยนะครับจับ นะครับจับ2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านจะถนัดหรือตัวเดียวก็ได้นะครับแล้วผมขอโปรโมทนิดนึงผมมีลิงก์ไลน์กลุ่มแบบนี้นะครับ มีการวางตัวเลข แล้วก็มีการจับคู่เป็นคู่ๆให้ท่านได้ เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันเลยและถามยังมีหลากหลายอาจารย์อีกไม่ใช่ตัวผมอย่างเดียวมีหลากหลายแอดมินที่เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขแบบนี้นะครับ ครับนะครับท่านใดสนใจ add ไลน์ส่วนตัวแล้วก็มีเบอร์โทรใต้คลิปนี้แล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เช่นกันนะครับ โทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือ add ไลน์ส่วนตัวเข้ามาบอกขอเข้ากลุ่ม ของผมนะครับในมาจาก ราหู พารวยนะครับผมตรงนี้นะครับผม นะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่าผม จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อได้จริงไหมครับ ท่านใดที่สนใจนะติดตามชมในช่องนี้ก็ช่วยกันนะกดถูกใจช่วยแชร์และช่วยกดติดตามเป็นฝันกำลังใจต่อสถาบันและก็ต่อตัวของผมและ แอดมินและอาจารย์ที่ประจำสถาบันทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ขอจบคลิปนะเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม